สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza ครับ วันนี้อยู่กันกับตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยใน Overwatch 2 ครับ รามัตตรานะครับผมโอเค ซึ่งข้อมูลจะเป็นยังไงก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม ซึ่งสิ่งที่เผยออกมานั่นก็คือ Origin Story นั่นเองนะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องการกำเนิดของในส่วนของตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รามัตตาเนาะสายแท้งนะครับ ซึ่งผมจะมาพูดสั้นๆให้ฟังแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างและอธิบายมาเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของรามัตตาเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Omnic นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสู้รบนะถ้าคือตามใน Overwatch เนี่ย Omnic คือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งรามัตตาก็เรียกได้ว่าถึงจุดหนึ่งรู้สึกว่าไม่ดีกว่าอยากอยู่อย่างสงบสุขกับมนุษย์อะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยแบบเรียกว่า อยากจะเป็นแบบเป็น Omnic ที่ดีอะไรแบบนี้ที่เราเคยได้เห็นกันอะไรแบบพวกแบบเซนยัตต้าอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ว่าก็เรียกได้ว่ามนุษย์ก็ไม่ต้อนรับอ่ะไม่โอเคไม่แยแสที่จะ ให้แบบให้พื้นที่อยู่เกี่ยวกับ Omnic นะครับ ดังนั้น แค้นครับก็เลยจะต้องเลือกนะครับเลือกข้างก็คือกลับมาอยู่กับ Omnic แล้วก็เลือกที่จะปกป้องเผ่าพันธุ์ของเขาเองนั่นเองนะครับง่ายๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือ แค้นนะฮะ <laughs> คือแบบเฮ้ยเราอยากอยู่อย่างสันติแล้วนะไม่อยากจะแบบมีเรื่องแล้วนะ อยากจะแบบเป็นสันติกับมนุษย์ แต่ว่ามนุษย์ก็ไม่แบบไม่โอเค ไม่ต้อนรับนะครับทำให้รามัตตาเนี่ยจะต้องแบบไม่ไหวแล้วพี่เจอพี่ไหมน้องนะครับ ก็เรียกได้ว่ารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับ มนุษย์นั่นเองจะว่าอย่างนั้นก็ได้เพื่อแบบปกป้องเผ่าพันธุ์ของตัวเองหรือว่าเผ่าพันธุ์ Omnic นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆที่ออกมานะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ครับรามัตตานะซึ่งอยากพูดนิดนึงผมว่าหลายๆคนน่าจะแบบ <laughs> เอ้าตัวละครตัวใหม่ไม่ใช่ตัวนี้เหรอครับพี่เมาอีนะครับ <laughs> ที่โผล่มากับใช่ไหมพี่เมาอีใช่ไหม <laughs> ที่โผล่มากับบัพติสนะฮะหลายคนคิดว่าจะเป็นตัวนี้นะแต่สุดท้ายไม่ใช่นะครับก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเดาของผู้เล่นด้วยแหละนะครับก็คือแบบเฮ้ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้เพราะว่าตอนที่ตัวละครตัวใหม่รามัตตาจะเปิดเผยออกมาเขาบอกว่าเป็นตัวละครที่เราเคยเห็นกันมาแล้วนะครับก็ทำให้แบบเอ้ยน่าจะเป็นตัวนี้แหละแบบที่แบบเปิดเผยมาเพราะว่ามีบทค่อนข้างเยอะแล้วก็เห็นกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับผมก็กลายเป็นรามัตตราแทน <laughs> จะเรียกชื่อรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน <laughs> ชื่อแปลกๆดีนะหลายคนผมนั่งดูในแชท Overwatch กันก็เรียกกันว่าคนไทยเนาะก็รมตรมต <laughs> แม่ชื่อเท่จ้ะซึ่งบางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ย เขาบอกว่าโผล่มาในเนื้อเรื่องแล้ว หรือว่าเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วโผล่มาตอนไหนอ่ะผมขึ้นคลิปของตัวเองให้ดูเลยนะเป็นคลิปในส่วนของ Overwatch Storm Rising ครับของผมเองนะที่ผมเล่นเอาไว้นะตอนนั้นผมเล่นผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกก็คือเล่นไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่เป็นตอนจบหรือว่าเป็นเหมือน end credit ของเนื้อเรื่อง Storm Rising เนี่ยที่เป็น Doomfist คุยกับตัวละครตัวหนึ่งซึ่งตอนแรกเราเห็นเต็มๆเลยนะเราเห็นหน้าตัวละครรามัตตาเต็มๆเลยนะครับแต่ตอนนั้นคือเราไม่รู้ว่ามันคือใครเพราะว่าณตอนนั้นน่ะต่อให้เปิดเผยมามันก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงหรือไม่มีการในส่วนของการพูดถึงเลยสำหรับตัวละครตัวนั้นดังนั้นตอนนั้นเราก็คือแบบเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะแต่ก็แค่นั้นนะครับเพราะว่าณตอนนั้นน่ะด้วยความที่อีเวนต์มันมาตั้งแต่เมื่อประมาณ 2019 เนาะก็ประมาณ3ปีที่แล้วนะครับก็เหลือแบบแค่ให้เห็นตัวละครตัวหนึ่งซึ่งอาจจะแบบว่าเป็นบอสหรือเปล่า บอสในเกมบอสในโหมดใหม่หรือเปล่าอะไรต่างๆซึ่งมันก็เขาคิดแค่นั้นนะครับคงไม่ได้คิดว่าเป็นตัวละครตัวใหม่แต่ว่าณตอนนี้รามัตตาเป็นตัวละครตัวใหม่แน่นอนนะครับ และณตอนนี้นะครับในส่วนของ skill ของรามัตตาเนี่ยยังไม่ได้มี skill หรือว่า อะไรต่างๆข้อมูลต่างๆเปิดเผยออกมานะเพราะว่าใน trailer เขาบอกไว้เลยว่าจะเปิดเผยในช่วงต้นเดือนธันวานั่นเองนะครับก็คือต้องรอกันไปอีกประมาณเดือนนึงอะนะครับถึงจะได้เห็นในข้อมูลของตัวละครตัวใหม่ครับรามัตตาก็คือประมาณ6ธันวานั่นเองนะก็เป็นเรียกได้ว่าเข้าสู่ซีซั่น2พอดีก็จะได้เล่นตัวละครตัวใหม่ผมคิดว่าอาจจะปล่อย skill มาอีกไม่นานแหละนะครับก็ต้องรอดูกันทีแต่ว่าตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันไม่มีเรื่อง skill นะ อ่ะมาพูดในส่วนของวิเคราะห์แล้วกันว่าตัวละครตัวนี้จะออกไปทางแนวไหนเป็นแท้งแนวไหนนะฮะซึ่งสำหรับผมนะครับจากการดูตัวละคร ที่ค่อนข้างสูงใหญ่นะครับค่อนข้างตัวสูงนะแล้วก็ในส่วนของอาวุธที่เห็นชัดเจนเลยว่า น่าจะเป็นอาวุธระยะประชิด หรือเปล่าหรือเป็นคาถา อันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับแต่อาจจะเป็นตัวที่ มี skill ระยะไกลเพราะว่าดูจากอาวุธแล้วมันไม่ใช่อาวุธหวดแบบไรฮาร์ดแน่นอนอาจจะเป็นเหมือนคาถาปล่อยเลเซอร์ปล่อยอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นอะไรอย่างนั้นหรือแบบเป็นแบบสับแล้วมีคลื่นอ่ะเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นพลังอ่ะเข้าใจปะนึกภาพออกไหม <laughs> เป็นคลื่นพลังแบบไปเป็นเส้นตรงหรือแบบสับแนวตั้งอะไรอย่างนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นทรงนั้นนะฮะแล้วอาจจะแบบกดทุบพื้นมี barrier อะไรแบบนี้หรือเปล่านี่คือมโนล้วนๆเลย <laughs> ก็คิดว่าน่าจะเป็นทรงนะอาจจะเป็นแบบเป็นแท้งที่ออกไปทางแบบ เหมือนเวทอะออกไปทางเหมือนสายแบบสายเวทอะ <laughs> เกมนี้มีเวทมนต์ด้วยเหรอวะ <laughs> มันออกไปทางแบบเป็นโล่เป็นอะไรอย่างงี้มากกว่านะคิดว่านะแต่มันก็ได้แค่คิดอะแต่ผมว่าคือแต่เห็นอาวุธแล้วเนาะไม่ใช่ปืนแน่นอนนะครับดูจากท่าทางแล้วแต่ถามว่ายิงได้ไหมผมคิดว่ามีโอกาสยิงได้นะครับก็ในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมว่าออกแบบมาเท่มากแล้วก็มีในส่วนของ figure มาขายแล้วด้วยครับ <laughs> แม่รีบขายยังเลยตัวละครยังไม่มานะครับก็เรียกได้ว่าของพร้อมนะครับวิสาทของพร้อมนะครับผม <laughs> ใครอยากได้ก็ลองไปหากันดูนะฮะ ก็น่าจะมีข้อมูลประมาณนี้ครับสั้นๆนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่นะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมว่าน่าจะอาจจะมาเปลี่ยน comp การเล่นแทงหรือเปล่านะครับก็ไม่สามารถดูได้เพราะว่า ถ้า skill ยังไม่มาผมก็ยังไม่สามารถพูดอะไรได้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมว่าเท่ดีนะครับก็ feeling แบบ เป็น Omnic แบบเท่ๆ Omnic แบบลุยๆหน่อยนะครับใครชื่นชอบก็น่าจะชอบเลยแต่อย่างผมคิดว่า มันเท่ดีนะมันก็มีสไตล์คือผมเชื่อว่าในส่วนของ Blizzard เขาออกแบบตัวละครมาสวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีสไตล์ของแต่ละตัวคือเห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าตัวนี้อะไรอย่างนี้เนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็สั้นๆนะถ้าข้อมูลใดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยและกันนะครับก็สามารถเสริมข้อมูลกันมาได้นะครับผมก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับโอเควันนี้มานี้ละกันครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้gongzaด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ